สวัสดีค่ะ มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ คราวนี้จะเป็นคลิปในเรื่องเกี่ยวกับการวางไพ่แบบ 10 ใบแบบ Celtic Cross ก่อนนะคะ แบบ Celtic Cross เนี่ย ง่ายๆน้องๆก็รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ แต่จะแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่เคยเลยนะคะ อย่างขั้นต้นอย่างที่เคยบอกก็คือเราตัดไพ่เป็น 3 กองใช่ไหมคะ กับหัวกองกลางเพื่อให้ไพ่เป็นหัวกลับ เสร็จแล้วสับไพ่เสร็จ ตัดครึ่งหนึ่ง รวมไพ่ กลีบ แล้วก็เลือก 10 ใบนะคะ เลือก 10 ใบปุ๊บเนี่ย จะเปิดเลยหรือไม่เปิดเลยก็ได้ บางคนเนี่ยหมอดูบางคนเขาก็อาจจะเก็บไว้ในมือก่อน แล้วก็ค่อยเปิด แต่ของพี่นี่คือเปิดเลย ลูกค้าก็จะเห็นหน้าไพ่ดีร้ายประมาณนั้น บางคนเห็นไพ่เสียๆก็ ค่อนข้างจะเครียด ทีนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ กลีบไม่สวย พยายามเรียงให้สวยๆอยู่ ทีนี้ก็ครบ 10 ใบนะคะ ครบ 10 ใบแล้วก็จะเห็นว่า Celtic Cross จะเป็นสภาพแบบนี้ นะคะ ซึ่ง จะเป็นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูไพ่หัวกลับดูไพ่หัวตั้งเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา ในเรื่องการตรงที่ว่าจะวางแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ดูไพ่หัวกลับปุ๊บเนี่ย พี่เองพี่เลยต้องตั้งอย่างนี้เพื่อให้ไพ่รู้ว่าเราเขาเรียกว่าไพ่มันหัวกลับ ตำแหน่งที่ 1 ก็คือตำแหน่งของเจ้าชะตานะคะ ตำแหน่งที่ 2 สถานการณ์ที่เข้ามาชน ดีร้ายก็อยู่ตรงนี้ค่ะ มีผลค่อนข้างเยอะ ตำแหน่งที่ 3 ก็เป็นตำแหน่งของ พ่อแม่ หรือแม้แต่เจ้านายของเรานะคะ แต่ถ้าเกิดเราอ่านในเรื่องของความคิดเราดูทั้งตำแหน่งที่ 6 แล้วก็ตำแหน่งที่ 3 เลยค่ะ ตำแหน่งที่ 4 อดีตอันใกล้ ตำแหน่งที่ 5 อดีตอันไกล ลากลงมาคู่กันเป็นการอ่าน อดีตและพื้นดวงในปีนั้นๆนะคะ ตำแหน่งที่ 6 เราบอกกันว่าเป็นอนาคตคนหัดอ่านดูแรกๆจะชอบอ่านตำแหน่งที่ 6 ก่อนนะคะ ส่วนตำแหน่งที่ 7 เป็นบอกว่าปัญหา จริงๆมันไม่ได้บอกการแก้ปัญหานะคะ แต่มันจะบอกว่าเราคิดยังไงกับปัญหา แล้วก็จะหาทางแก้ไขอย่างไรนะคะ ตำแหน่งที่ 8 คนรอบข้าง มันจะเป็นการบอกว่าเราคิดยังไงกับคนรอบข้าง แล้วก็แก้ปัญหาอย่างไร หรือมีพฤติกรรมอย่างไรกับคนรอบข้าง เราทำอย่างไร คนรอบข้างทำอย่างไรกลับมาหาเราด้วยนะคะ ตำแหน่งที่ 9 บอกว่าเราคิดเราหวังอย่างไรนะคะ ตำแหน่งที่ 10 เป็นตัวสรุปของพี่เองตัวสรุปได้ Judgment อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดี แสดงว่าน้องๆอาจจะมีสนใจเข้ามาดูคลิปกันนะคะ เพราะว่าประตูเปิดกว้างแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเราเป็นการวางไพ่แบบคร่าวๆ ทีนี้ถามว่าเวลาอ่านทำยังไง เวลาอ่านพี่จะลากนะคะ ลากอดีตมาอยู่ด้วยกัน ตบไพ่ตำแหน่งที่ 2 ไปอยู่ด้านข้าง ดึงตำแหน่งที่ 8 เข้ามา แล้วก็ดึงตำแหน่งที่ 10 เข้ามาอยู่ ดังนั้นหน้าไพ่หลังจากการลากแล้วจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาอ่านปุ๊บเนี่ยเราจะอ่านอดีตก่อน แล้วก็อ่านปัจจุบัน ปัจจุบันมันก็จะกลายเป็นอ่าน 2 1 8 นะคะ อนาคตอ่าน 3 6 3 แล้วก็ 10 ค่ะ ทีนี้อนาคตอ่านได้อีกทางหนึ่งหลังจากตรงที่ว่าเราปฏิบัติตัวแล้วนะคะ ตรงตำแหน่ง 7 8 9 10 สำหรับพี่เองเป็นการบอกว่า เราทำอะไรกับปัจจุบัน เราจะได้ผลอย่างไรในอนาคตก็อ่านไล่ไปเลยค่ะ 7 8 9 10 นะคะเอาละค่ะ วันนี้หวังว่าคงได้ความรู้ในเรื่องการวางไพ่แบบ Celtic Cross แล้วก็การลากไพ่มาประกบการเชื่อมในการอ่านนะคะ ซึ่งเป็นสไตล์ที่ มีมานานแล้ว Celtic Cross เนี่ย อ่านได้เยอะอ่านได้หลายแบบทั้งเดือนนั้นปีนั้นแล้วก็แยกจรอ่านอายุได้ด้วยสำหรับคราวหน้าก็จะมาแนะนำในเรื่องเกี่ยวกับว่าเราอ่านอายุเนี่ยดูช่วงอายุใน Celtic Cross ดูยังไงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ